โอเคครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเปิดแก๊สต้มซุปให้เดือดก่อน นะครับ แล้วกุ้ง ลำดับต่อไป ครับน้ำก็ซุปเริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ใส่กุ้งที่เตรียมเอาไว้ ใส่กุ้งแล้ว น้ำตาล พริกเผา ประมาณสัก2 ช้อน <laughs> คนใต้กินเผ็ดได้เยอะอยู่แล้ว <laughs> ครับกำลังได้ที่เลย น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับต้มยำกุ้งหม้อนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ รสชาติใช้ได้เลยครับ เสร็จแล้วครับสำหรับต้มยำกุ้งถ้วยนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปเซอร์ไพรส์แยมกัน